บ่าวไทโส้ สวัสดีครับ ระออครับ ระออ คุณะกุไดนะครับผม หรือว่าสบายดีทุกทุกท่านนะครับ FC เรามาดูพ่อลูกคู่นี้นะครับ ว่าผมมาทำอะไรกันอยู่นะครับ FC อ้าว ทำอะไรกับพญานาคกันนะ อันนี้ครับผมเป็นการสูบน้ำเหรอ สูบน้ำเข้าไฮ่นานะ FC นะครับผม มีการ นี่นะครับ เสี่ยเตียวนะ มันหลุดบ่นะ ไม่งามแน่ เป็นยังบ่นี่ นี่ ไอ้ตูด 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 นี่พ่อไอ้ตูด อะไรนี่
ทำไม แรกตัวทำไม
ทำไม ทำไม ลากไปหน่อย ทำไม บอกให้เร็วหน่อย บอกนะ อึดอัดยืดยาดอยู่ได้ นี่นะครับผม เป็นการต่อสายพานเข้ากับพญานาคนะครับ FC ง่ามหลุดวะน่ะ นี่เขาเรียกว่าการทำแบบง่ายๆนะครับ FC ดูดน้ำครับ ดูดน้ำจากบ่อนะครับผม ขึ้นจากบ่อลงนาปรังนะ FC นี่ว่าข้าวนาปรังตัวนี้มันเพิ่งออกรวงนะครับ ถ้าไม่ดูดเข้าไปก็อาจจะข้าวอาจจะค้างได้นะผม อาจจะไม่สุกได้นะ FC โอ้ ต้นเงาะต้นแรกของตำบลโพธิพิสาร FC นะครับผม นี่ครับ โอ้ นี่ครับต้นเงาะนะ FC บ้านผมก็มีเงาะนะครับผม เงาะอะไร เตี้ย เงาะโรงเรียนหรือเปล่า โรงเรียนเหรอ โอ้ ดกกันเนาะ นี่ซื้อเป็นพันธุ์หรือว่าเป็นกิ่งอ่ะ ตอนกิ่งบ่ กิ่งเหรอ กี่ปีแล้วนี่ 4 ปีแล้วเหรอ
4 ปีกินลูกแล้วสามครั้ง
โอ้ นะครับผม 4 ปีนะครับ FC ไม่น่าเชื่อครับว่าบ้านผมก็มีเงาะนะครับ FC นี่นะครับผม นี่ครับ ไม่ธรรมดาครับผม นี่นะครับผม ดูเงาะครับผม FC นี่นะครับผม มีใครมาปลูกเงาะบ้านเรา มีหรือเปล่า อะ ไม่มีใครปลูกบ้างในบ้านเราเนี่ย ต้นเดียวใช่ไหม ต้นเงาะที่ออกผลต้นเดียวของบ้านโพธินะครับ FC ถ้าใครมีแถวบ้านโพธิก็คอมเมนต์มาหน่อยนะครับผม นี่มีต้นเดียวนะครับผม นี่นะครับผม ต้นเดียวนะครับผม ต้นเดียวแล้วก็ไม่น่าเชื่อว่าจะมีเงาะ ลูกเงาะด้วยครับ FC นี่ครับผม นี่นะครับผม โอ้โห นะครับ 4 ปีนะครับผม ซื้อมาเป็นกิ่งตอนเนาะ กิ่งตอนนะ FC ไม่น่าเชื่อนะครับผม นี่นะครับ ก็ไม่ได้รดน้ำอะไรมากมายครับ FC นะ แต่เกิดเฉยนะครับผม โอ้ นะครับผม คลิปนี้ก็พามาชมต้นเงาะนะครับผม ต้นเงาะต้นแรกที่ผมเคยเห็นนะ อาจจะมีแต่ผมไม่เคยเห็น แต่ผมเคยเห็นคือต้นแรกนะ FC นี่นะครับผม ต้นเงาะนะครับ แกบอกว่าได้กินลูกแล้ว 2 ปีบ่เดี๋ยว นน นี่ครับผม วู้ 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 <laughs> เออ ใช่เลย เฮ้ย ทำอะไรนี่ โอ้ย เดี๋ยว ไม่รู้เรื่องเลยนี่ นี่ครับ เจ้าของเงาะครับผม เงาะลูกแรกของ ต้นแรกของแถวบ้านผม ผมเคยเห็น ไม่เคยเห็นครับ เห็นต้นแรกต้นนี้ต้นเดียวครับ ที่มี ที่ออกลูกนะครับ FC นะ ใช่ไหม หรือเปล่า โอเคครับ คลิปนี้ก็พามาชมต้นเงาะนะครับผม แล้วก็มาดูดน้ำ FC รอครับ รอ สวัสดีครับ